สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ยมดแดง เดี๋ยวจะพาเข้าป่า หาไข่มดแดง อุ้ยดูดูเพื่อนๆดู ดูดิ อันนี้อันนี้เป็นฝักฝักกระถิน อุ้ยดูเขาทำเป็นรังได้อะดูดิ ดูความสามารถ นี่นี่นี่เนี่ย เนี่ยฝักกระถินเป็นจะเป็นฝักกระถินอย่างเงี้ย โอ้โอ้ไต่ไต่ไต่ เนี่ยจะเป็นฝักอย่างเงี้ยแล้วเขาก็รวมรวมกันมาเป็นเป็นรังมดแดง เนี่ยดูที่คน โอ้ย อุ้ยกัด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 เดี๋ยวจะพามาดู เดี๋ยวจะพามาดู เดี๋ยวจะพามาดูนี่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 อีกรังหนึ่ง โอ้ดูดิ อือหือดูดิ มันเป็นฝักเป็นฝักอย่างนี้แหละ เนี่ย ฝักกระถินแล้วเขาก็เนี่ย ทำให้เป็นงองอแล้วก็ทำเป็นรังมดแดง อือหือดู ดูความสามารถดูความสามารถ แล้วเราก็จะมาเจาะ เจาะหาไข่มดแดง โอ้โห กัดทุกคนกัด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  <laughs> กัดกัดเจ็บมาก ถ่ายถ่ายคลิปเฉยๆ ถ่ายคลิปให้เพื่อนดูเฉยๆ แม่ไม่ได้ทำรัง แม่ไม่ได้แม่แม่ไม่ได้เจาะรังค่ะ อย่าอย่าเพิ่งกัด อย่าเพิ่งกัด อย่าเพิ่งกัด อย่าเพิ่งกัดเด้อ อย่าเพิ่งกัดหลาย โอ้ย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 โอ้โห งามมากงามมาก อือหือดูดิ อยากจะรู้จังเลย มีไหมโอ้ไต่มาโทรศัพท์ไต่มาคนไต่มาขาไต่มาแขน เจ็บมาก <laughs> นี่ดูดูดู อุ้ยอุ้ย อืมเก่งมากลูกเก่งมากนี่ทุกคนอยู่ข้างนาแม่นุตี นี่นี่เห็นไหม ตรงนั้นจะเป็นบ้านแม่นุตีเนี่ยค่ะเนี่ยสระหลังบ้านเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะทุกคนนี่นี่นี่อันนี้จะเป็นป่า ป่าเห็ดป่าหน่อไม้ป่าอีลอกป่าอ่าไข่มดแดงอยู่นี่หมดเลยทุกคนนี่ นี่ข้างบ้าน เมื่อกี้พ่อบ้านก็ไปหาหาแหย่ไข่มดแดงมายังมันยังไม่ได้ ยังไม่ได้เลย นี่ โอ้ยอย่าเพิ่งกัดสิอย่าเพิ่งกัดสิอย่าเพิ่งกัดสิ <laughs> โอ้โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอดอ่ะไปไม่ได้ทำอะไรนะทุกคนถ่ายให้ดู นี่นี่ยังไม่ได้ทำอะไรเพื่อนมันยังยังไม่มีไข่คิดว่านะเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนนี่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 ดูบรรยากาศตอนเย็น นี่เห็นไหม อืมนี่หลังบ้านค่ะ มีสระน้ำ มีสระน้ำมีสระน้ำอันนั้น อันนั้นบ้านค่ะน่าอยู่มากเลย อันนี้บรรยากาศตอนเย็น เฮ้ยดูสระน้ำ มีเป็ดเต็มเลยนะคะ ตอนนี้เป็ดไม่รู้ไปไหน นี่ค่ะ อันนี้ อันนี้พ่อบ้านเพิ่งจะปลูกอ้อยเสร็จวันนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ หลังบ้าน อือหือดูบรรยากาศนู่นนู่น บรรยากาศบรรยากาศ อันนี้ในป่า ป่าข้างบ้าน เช้าเย็นก็ไก่ไก่สามสิบสี่สิบตัวก็จะอยู่ในนี้แหละทุกคน อันนี้ถ่ายถ่ายรังมดแดงให้ดูแล้ว เจ็บมากๆเลย <laughs> มันกัดมันกัด ถ้าจะถ่ายสองสามนาที ทนไม่ได้ เลยเปลี่ยนมาเป็นหลังบ้านให้ดูค่ะทุกคน <laughs> นี่โอ้ย ดู หน่อกล้วย ถ้าไม่ทำอย่างนี้เป็ดกินหมด นี่นี่นี่หลังบ้านค่ะ บรรยากาศตอนเย็น อันนี้หลังบ้านสระน้ำ น้ำจากโซลาร์เซลล์ค่ะทุกคนเนี่ยค่ะ เนี่ย <laughs> สุดยอดไหมคะ บรรยากาศดีมากเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวพรุ่งพรุ่งนี้เช้าจะพาเข้าป่า ไปแหย่ไข่มดแดง เดี๋ยวให้พ่อบ้านเป็นคนแหย่ เดี๋ยวจะถ่ายมาให้ดู ตอนนี้แค่นี้ก่อนนะมด มดแดงมันเข้าไปในเสื้อ <laughs> กัดเข้าไปในกางเกง